ສະບາຍດີກັນທຸກຄົນ ສະບາຍດີ. ພາກັນມາເຕົ້າໂຮມກັນຫຍັງເນາະບາດນີ້?
ພີ່ນ້ອງ ມາປຶກສາກັນນີ້ເລື່ອງ
ປ່າຊ້າງນະບໍ່?
ນີ້ແຫຼະ.
ສະບາຍດີ
ພີ່ນ້ອງ ມາແບບໃດແບບໃດ.
ມາເອົາລູກຄີມນີ້ ບໍ່ເຫັນແຕ່ເຫິງແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ ເງິນກັນນີ້ແຫຼະ.
ນັ້ນ
ອອກກັນຜູ້ເທົ່າໃດເທົ່າໃດກະປຶກສາກັນ ໃຜມີໃຜບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ເບິ່ງໃນຫ້ອງຈະພໍພຸ້ນນະ.
ນີ້ແຫຼະ ຢາກໃຫ້ມາຮອດບ້ານເຮືອນມາ
ແລ້ວ ຮອດມາປັບ
ມາເປັນຫຍັງ ມາເປັນຢູ່ເຮືອນ
ແມ່ນລະນະ.
ເຮືອນເທີກໍບໍ່ແມ່ນຊິບໍ່ອັນນັ້ນ ເຮືອນກໍພໍຢູ່ຢູ່.
ທີ່ວ່າບ້ານນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ບາງຄົນອາດຈະວ່າ ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງຄືກິນຢາເບື່ອໜູ ເຮືອນຊານກໍມີ ອຸກໃຈຫຼາຍຢ່າງ. ທີ່ວ່າກະເບື້ອງທີ່ໄດ້ນັ່ງຢູ່ນີ້ກໍ 20,000 ກວ່າ ບໍ່ທັນຈ່າຍ. <laughs> ແຕ່ເຮົາກະ ຄອບຄົວຂອງເພິ່ນ ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງກ່ຽວກັບເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນວ່າເຫັນດີວ່າເຊັນເອົາ ເຮົາກະແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍມາປຶກສາກັນເລື່ອງອັນປ່າຊ້າງ ແລະ ປາກເປື່ອຍ ແລ້ວກໍນອນຢູ່ໂຮງພະຍາບານ ວ່າຊິເອົາມາທີ່ຝັ່ງລາວ ແລ້ວກໍມາປົວກັນທີ່ຢູ່ຝັ່ງລາວເຮົາ.
ປົວຢູ່ຝັ່ງລາວ
ວ່າຊິເອົາແນວໃດ ຊິຂາຍທີ່ບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້. ອັນນີ້ລໍໃຫ້ເຈົ້າຂອງເພິ່ນມາສາກ່ອນ.
ເອົາມາເບິດສອງແລ້ວນະ ມັນຍາກ.
ມາຜູ້ດຽວບໍ່ໄຫວດອກ ລູກແດ່ ໂຕເພິ່ນບໍ່ແຂງແຮງ.
ໂອ້ຍ ຢ່າຢຽບນ້ອງ ຢ່າຢຽບນ້ອງ.
ມາເບິດສອງຜົວເມຍ.
ໄປ
ເອົາ ເອົາ ມຸງເຂົາເລີຍ ມຸງເຂົາເລີຍ.
ໄປໝໍມັນເກັ່ງ.
ມາລູກຊາຍກໍໄດ້
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
<laughs> ໄວແທ້ໆ. ເອົາໄປທາງພຸ້ນດູພໍ່ໃຫຍ່ ໄປທາງພຸ້ນດູ.
ຈະຄືແລ່ນໄປ <laughs> ມາງາມຈະຄືແລ່ນນີ້. ມາເດີ ມາເດີລູກ ມາເດີ ມາເດີ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍໂທມາຫາລູກສາວເພິ່ນແລ້ວ ໂທມາມື້ເຊົ້າ ເຮົາກໍໄດ້ອັດຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ມາໄຫ້ໃສ່ລູກສາວເນາະ ໄຫ້ວ່າ ອີນາງ ວ່າຊັ້ນ ຊິໃຫ້ແມ່ຂາຍທາງນັ້ນບໍ່ ຄືໃຫ້ແມ່ຂາຍທາງນີ້ ເພິ່ນວ່າ.
ເຈົ້າກໍໄຫ້ໃສ່ກັນອີກ.
ແຕ່ລູກສາວກໍບໍ່ຈັກແນວ ເຮົາກໍຕັນຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ຂວັນເອງກໍຕັນ.
ໂອ້ຍ ໄຫ້ຫັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ ແມ່ກັບລູກ.
ແຕ່ວ່າຕອນເພິ່ນເຮັດນະ ເພິ່ນບໍ່ຄິດ ບໍ່ຄິດແນວໃດວ່າຜົນມັນມາເປັນແນວໃດ. ສົມມຸດເວົ້າງ່າຍໆ ສົມມຸດໄປເສຍຊີວິດຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ລູກກັບຜົວເດ້ຊິຢູ່ແບບໃດບາດນີ້? ຜົວກໍຊິໂດນອັນຈັບອີກເນາະ ເພາະວ່າມັນກະ ຄົນຢູ່ນຳກັນມັນຕ້ອງມີສາເຫດຫັ້ນແຫຼະ. ຊິຜິດຊິພານກັນຫັ້ນແຫຼະ ຕ້ອງໂດນຈັບ ແລະລູກເດ້ສອງຄົນຢູ່ພຸ້ນ. ແຕ່ແມ່ນ້ອງຈັກກະຈັນເພິ່ນບໍ່ຄິດ ແລ້ວກະພໍ່ໃຫຍ່ຮ້າຍແມ່ໃຫຍ່ຮ້າຍ ກະເພິ່ນຊິຄິດວ່າພໍ່ກັບແມ່ນະຮ້າຍ ຢາກໃຫ້ໄປ ຢາກໃຫ້ຫຍັງ ບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນເອີຍ. ພໍ່ແມ່ນີ້ຢາກໃຫ້ລູກນັ້ນ ຢາກໃຫ້ຮັ່ງ ຢາກໃຫ້ມີ ຢາກໃຫ້ເປັນໃຈ ແລະຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ນຳກັນ ຢາກໃຫ້ຖືກກັນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ແຍກກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າລູກສາວນະບໍ່ເຂົ້າໃຈ
พ่อ
คิดว่าพ่อว่าแม่น่ะไล่หนี แต่จริงน่ะบ่แม่นดอก พ่อแม่ทุกคนน่ะแพงลูกทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องมาแบบนี้แหละเพิ่นคิดได้แหละทุกคนเอ้ยคิดได้แล้ว ขอโทษมีแต่ขอโทษอย่างเดียวแต่มันก็ จะได้กะให้กลับมาคือเก่าหั้นแหละ
ก็ถามมันถามว่า บ่สร้างกับบ่าวขวัญนั่น เพิ่นสิเป็นห่วงเฮาอยู่บ่เพิ่นว่า ถาม แม่สร้างเจ้า
เพิ่นถามไผนะ
ถามจัน
ถามว่าแนวใดก็
บ่าวขวัญกับป้าแหล่นั่นเป็นห่วงเฮาแม่อยู่บ่
โอ้ย
แต่อันนี้เฮาบ่
เป็นไข้เป็นหนาวพี่น้อง
เฮาบ่เข้าใจเนาะว่าเพิ่นสิคิดจั่งใดแต่สำหรับเฮาน่ะ ปะบ่ได้อยู่แล้วเอื้อยฮะ
โอ้ยตายหลายเนาะ
ปะบ่ได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้เพิ่นสิคิดแนวใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เพิ่นสิคิดว่า เฮาไปบอกผัวเพิ่นบ่หรือจั่งใดเพิ่นเลยถามมา
จนว่าสิออกเงินกันนี่แหละไปเอา
มาถึงขนาดนี้เพิ่นบ่เข้าใจเฮาก็บ่จักแนวอธิบายแล้ว
จักมีหยังห่วงพ่อเนาะ
เพิ่นถามลูกสาวเพิ่นว่า บ่าวขวัญกับป้าแหล่น่ะห่วงเพิ่นอยู่บ่เพิ่นว่าเพราะว่าบ่าวขวัญเองน่ะเป็นคนโทรไปหาผัวเพิ่น อยากให้อั่นผัวน่ะเอาเมียไปอยู่นำเพราะว่าเมียน่ะ เว้าง่ายๆก็คือไปเล่นไปหยังหั้นแหละ
ก็ได้ผัวมา
เขาสักก็ให้ผัวมาอยู่นำกันเพราะว่าถ้าบ่มามันสิได้ปาได้ห่างกัน แต่ในใจน้องน่ะบ่อยากให้เอื้อยน่ะปากันกับผัวน่ะบ่อยากให้ลูกน่ะเป็นกำพร้า แต่ว่าเอื้อยบ่เข้าใจดอก เข้าใจแต่ว่าน้องนี่อยากให้เอื้อยไป เพิ่นก็ถามลูกสาวเพิ่นว่าบ่าวขวัญกับป้าแหล่น่ะเป็นห่วงเพิ่นอยู่บ่เพิ่นว่า ก็ให้เพิ่นเบิ่งเอาในคลิปนี่แหละเป็นห่วงบ่เป็นห่วงก็ได้ ถ้าบ่เป็นห่วงเฮาสิหา ทางอยากโอนเงินไปให้เฮ็ดหยังเนาะ
เออถ้ามันว่าบ่ใช่มีบ่อันนั้นก็คันว่าคนไข้แน่แล้วก็ โอนเอาเลขบัญชีนำเขาแล้วก็โอนไปให้กันนี่แหละ ให้เขามาเนาะอ่ะ
มายังไทยแล้วมันมีผู้จับลูกจับตำมีผู้
โอ้ยมีผู้จับลูกจับเต้ากับบ้านเมืองเนาะมีไผก็มาหุ่มเบิ่ง
บ่ลงขาลงเถอะลงรถลงล่างนั่นแหละ
ยันว่าอ่อนแอ
อย่ามาอ่อนแอเดี๋ยวมีมาผัวนั่น เดี๋ยวบัดขาลงรถขาขึ้นพังลงพังหนนะ
ลำบากแต่แท้ได้เห็นบอกเขาเอาไข่ดาวกับอ้ายมากับข้าวกิน อ้ายในห้าก็นอนอยู่ใต้รถใต้ตีนคนตามงามคาดิ
ที่ว่าตัดสินใจผิดน่ะก็คือทุกคนเห็นแหละ ตอนเพิ่นกินไปน่ะเพิ่นบ่ได้คิดเนาะคิดแต่ว่าโอ๊ย เฮากินไปแล้วน้อยใจผัวบ่หรือหยังเพิ่นบ่ได้คิดว่ามันเกิดมาแล้วมันสิเสียทรัพย์ของเฮา เสียไร่เสียนาเสียหยังกะ
อันหลังจากกินแล้วบ่อ้าย เอาไปกินแล้วมันเป็นอะไรจังว่าอันฮู้จักว่ากินยา
ผัวโทรมา
เพิ่นจะเพิ่นโทรมาว่าสิกินยา
อืม
ผัวน่ะบ่จัก ว่านางเบิ่งร้านแน่เด้อคันเอื้อยบ่อยู่
อืม
กูสิกินยา เบื่ออันผาหนู
อืม
ยาได้ว่าซั่นเจ้าบ่กินให้คืนจะครอบจะครัวได้ละสาวลูกเจ้าก็มี
อืม
ผู้ร้านเนี่ยพาเอาตัดสาย
อืม
ก็โทรหาผัวเพิ่นด่วน
อืม
อันละบ่าวไปเบิ่งละสาวแน่สุเจ้าเป็นหยังกันให้ไปเบิ่งไว้ๆละสาวสิกินยา
อืม
ผู้นี้ก็เออว่าซั่นสิแม่นอยู่คนบอนแล่นไปบ่ทันดอกว่าซั่นปุ้ยบ่ทันซ้ำกินแล้ว
อืม
เบิดว่าซั่น
อีแม่ก็สิผัวก็สิเฮ็ดงานอยู่นำหมู่หันแล้วเมียก็สิกินอยู่ห้องมันก็บ่ทันแหละ
เบิดแล้วกินเบิดแล้วว่าซั่น อันพอดีเด้อไปเอารถก่อนไปเอารถก่อนจะเพิ่นไปล้างท้องว่าซั่นกินแล้วว่าซั่น
อืมอืม อืม
เออผู้หลานก็ท่าเฮิงเติบ
อืม
เฮาโทรนำบัดนี้ คุยว่าแม่แม่ อันเราเช้ากินยาแล้ว เฮ้ยเป็นอะไรวะเป็นไปกินยุงกินยาตายนะบ่ว่าแล้วก็แล่นลงมาอันออกมา แล้วก็มาโทร อันป้าพอนี้อันเจ้าจะพาเว้านำเฮาว่าซั่นเฮาไปหารถเฮาไปหา
ไม่พอไม่พอไม่คอยกันเนี่ย
อืม
เฒ่าแก่เขาก่อนเดียวนี่ว่าซั่น
อืม
เออไปแล้วโทรบอกป้าได้เด้อว่า
อืม
ก็เออเพิ่นก็แล่นไปเฮิงเตออันก็ท่านั่งอยู่หั่นแหละบาดนี้บ่โทรมาจักเทื่อโทรไปก็บ่รับ
อืม
โทรไปได้ก็บ่รับบาดนี้นี่ก็เป็นห่วงนั่งอยู่แลคันไปปลุกพ่อแม่มันบ่เด้อ
อืม อืม อืม
เพิ่นถามอยู่บ่น้องจันว่าแม่ใหญ่เป็นห่วงอยู่บ่เพิ่นถามอยู่บ่
ถามคนนี่ถามหาแม่
เด้อบาดนี้ประมาณอยู่
<laughs>
แม่ไปไส
ตี 2บอกคือตี
อืม
แม่ต้องออกมือหน้าวะ
3ตี 4 นี่แหละเฒ่า
อืม
แก่เพิ่นก็เอาไปแต่ว่า
ตอนนี้ก็คือสิคิดได้แหละทุกคนเลย
ไปฮอดโรงพยาบาลแล้ว
โอ้
ถามหาแม่
ล้าง
คิดได้
แล้ว
ท้องแล้วอ่ะ
ตอนเราคิดได้มันก็สิสายเกินไปก็ยังว่าดีแต่ว่าเอื้อยเพิ่นบ่เสียชีวิต
อืม
ถ้าเอื้อยเพิ่นเสียชีวิตแฮ่งสิ
มันก็บ่คิดหมอบ่ให้กินหยัง
อืม
ลูกเต้าจักสิไปอยู่นำไผ แต่เราน่ะบ่าวขวัญน่ะบ่ปะบ่ถิ่มอยู่แล้วหลานน่ะ
อยู่น้ำเจ้ากับผู้นี้แหละกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละ
หมอ
หลานน่ะคือสิบ่ปะบ่ถิ่มอยู่แล้วก็สิมาอยู่นำเรานี่แหละ
น่ะบ่ให้กินน้ำเขาว่าพักเขาพักผ่อนใสเพิ่นส่งมาน่ะ
เออ โอ้ยข่อยนี่
นางเอ้ยเขายังอันเอ็กซเรย์เบิ่งแต่ใสเอื้อยอยู่เพิ่นว่า
ว่านั่นนี่ข่อยยังค่อยละข่อยน่ะ
อันเขาบ่พาให้กินหยังไดว่าซั่นน้ำเขาก็บ่ให้กินเขาย่านอัน
อืมอืม อืม ยันยาข้างบ่หรือว่าใด
บ่เขาพักผ่อนใส่ย่านใส่มันมีย่านมันเปื่อย
เออ
ใส่เปลือยเขายังยันใส่เปลือยนี่
เออเออเออ อืมอืม
ปากนะก็ยังเปื่อยอยู่ของหักบางซองมือนี่ก็หักอันบ่มันนั่นแบบว่าเลือดมันซึมน้ำดัง
อืม
เกิดหยังขึ้นบาดนี้ทุกคน
ลองอันนี้อะไรลองอยู่แล้วไปดู
นี่เป็นยาก้อนนี่แหละเขา
โอ้ย
เออน่าไปอาจจะ
กำลัง
เออได้ละบาดนี้
ออกได้ให้มันออก
หัวมันท่าหัวนี่
โอ้หัวหัว
หัวมันนี่หัวมัน
โอ้ยลูกกูเห็นได้เลยแล้วนี่
เกือบทุกคนเอ้ยน้องมาด้าก็จักไปเฮ็ดอะไรพู้น
เนาะเอาใบอันนั้นมันตัดออกทันทีเลยแล้วนี่
บ่ม้วนมันแย่
โอ้ยดึงก็ออกดอก
จับแย่บ่ม้วน
ฮะ
ดึงให้แห้งก็ออกดอก
มันจับแย่
ห่วยมันบ่ได้นะเฮ้ยเขาจอดหักแท้ๆมัน
บ่ได้ดอกจอดครับออกเบิดโดนแล้วนี่ มันแม่แหละตก
ทุกคนเอ้ย
บ่ โลหะที่ เอาดอก ไผเตี้ย ไผเกือบตาย ฮะ ไผเกือบตาย
โอ้ย จะแม่นจ้าเนาะ
ว่าสิกินแต่ตาย ผัดทรมาน ว่าซั่น
ออกเทิงหูเทิงตาเลือดกะเนาะ มันกะเทิงเกลือแหละคันปาน
โอ้ย 10 เมตร เขาว่าคันแม่นอันบ่เอาไปทันน่ะ มัน
ตาย
เออ เพราะว่าขนาดไปเอา เขาเจ้าเอาไปไว
โอ้ย ตายอีหลีอ้ายเอ้ย ตาย
เขาเจ้าเอาไปไวอะไรมันนั่น ยังก็ยังเกิดอาการอยู่ได๋ พอหัวหน้าโทรมาว่ามันเกิดอาการอยู่
มันยามันยาแห้งเขาแพ้
ไม่แห้งนั่นแหละยาขาหนูเนาะ
ยาแห้ง แพ้เขาบ่ให้ออกนะเขา
แต่ว่าดีแนวหนึ่ง ดีแต่ว่าเพิ่นบ่กินเป็ดโป ถ้ากินเป็ดโปน่ะ
ตาย
ตาย
มันก็จวดจวดเขาเลยแหละ
น้ำยาล้างห้องน้ำนะ โอ้ย อันตรายตัวนะ
เว้าให้เมื่อยนำเถอะดิ เฮาบ่ได้ฮู้จักใส่ เฮาเว้าซื่อแหละ
คนอื่นนะ
อันไปน่ะ ก่อนไปน่ะเป็นหยังบ่ จังไปน่ะ
เขาบ่อยากให้ปานใดได้ผู้กินน่ะได้ ข้อยอยากให้
ตัวเองนี่แหละ
อยากให้บักพันหลายกว่าเดี๋ยวนี้นะ
ให้กับเจ้าบ่
ว่าให้ขึ้นมา บัดบ่ขึ้น
มันไป
หลายคนอาจสิบ่เข้าใจเนาะ
ให้เมียลง
ไปหาซุ่มไปสาง บ่สมว่าเฮามีลูกมีเต้า เออ โทรบอกพัน พันเลยว่าเป็นได
ตาพันน่ะก็คือพ่อน้องจักรจันทร์หั่นแหละ
เป็นไดของมึงขึ้นมา
ขึ้นมาซะ บ่บอกมันก็อย่า คันบอกมันมันสิด่า แต่ให้ลอยขึ้นมา
หมอน่ะโทรบอกเมีย เจ้าเป็นยังไงเนี่ยนี่ คือมันโทรมาว่า
เอาให้น้องเด้ จิตใจเด้
หมอสั่งมันก็มาให้แล้วบาดนี้ไผเป็นผู้โทร ตัวเองก็บ่ได้ว่าว่าแหละ บ่ได้ว่าบ่ควันนะ กูนี่โลดแล้วตัวเองก็ได้ ว้าย มันก็ใส่บางอย่างนี่แหละ
นี่นะ ผู้ไผอยู่ในรถ
หาเรื่องไปอีกแล้ว
นี่นะ
มันมาสนยังว่าพวกกูมันก็ว่าอยู่แล้ว
เอาแม่สิแกะมาขนมแดง
มาปีสมพันธ์แล้วก่อนมันสิไปน่ะก็ได้ ธรรมดาแล้ว ก็เบิดลิ้นเบิด
เขาจ้องมาตีหัวมัน
แล้ว
มันหักจ้องเท่านั้นแหละ
เอา
มึงไปว่ะ แต่นี้ต่อไปก็กูขาดบอกลูกกูว่าเลือดแต่เดียวกูตัดกินแต่มื้อนี้ว่ะ โอ้ย หมอก็ว่าตัวเองตัดอะไรนี้แล้วหมอก็โทรหาผัวหมอ ผัวหมอก็ฝากเงินมาให้ ไปแต่ยามคืนโลด ให้ก็เว้นมาแล้วหมอก็ไปโลด
ตอนเช้าเด้อ
อย่าไปตอนเช้าตอนแรกนะ เอาบ่จักคงตื่นมาบ่เห็น
เราไปส่งในเฮือนอันเจ้า
โอ้ย เนี่ยก็อย่าเอาไปให้มันนะ ไอ้คนมันมีที่ที่
โทรแล้ว โทรหาแล้ว
เนาะ
โทรหาหมอก็เว้าใส่แล้ว หมอว่า
หมอไป ตอนหมอสิลงเฮือนหมอ หมอก็บ่จักว่าเฮาน่ะโทรซ้ำ ເພາະມັນຕາມເຮົາຢູ່ ລົງໄປບໍ່ໂທເຮົາຈັກເທື່ອ ເຮົາຄິດວ່າໝໍຮູ້ແລ້ວ ເພາະວ່າໝໍດີນຳກັນກັບຜົວແລ້ວ ຜົວໝໍຊິເວົ້າ ໃຜເຄີຍເປັນຜູ້ໂທ ໝໍກໍປະແຫຼະ
ແຕ່ຊິຮ້າຍເອື້ອຍ
ຊິຮ້າຍເອື້ອຍ ເອື້ອຍກໍບໍ່ສົນນະ ຮ້າຍກໍຮ້າຍ ບໍ່ຮ້າຍກໍບໍ່ຮ້າຍ ຂໍເຂົາຢູ່ນຳກັນ ຕີກັນກໍຢ່າເຂົາ ບາດນີ້ມາແນວນີ້ມັນຈະຮ້າຍຜົວມັນແລ້ວຫຼາຍ ບອກຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ ບັດໃຫ້ມັນລົງໄປ ຖ້າມັນບໍ່ລົງໄປ ມັນໄດ້ໄປກິນຢາຂ້າໜູ.
ຂ້ອຍນະຄິດວ່ານາງຊ້າງຢາກລົງໄປຢູ່ນຳຜົວ ພາກັນທຳງານ ບໍ່ໄດ້ເຮັດນາ
ຫັ້ນແຫຼະ.
ແຕ່ຢ້ານວ່າຢູ່ກໍບໍ່ໄດ້ມີວຽກເຮັດຊັ້ນນາ ຄືບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຮ້າຍກັນລະໄປແບບນີ້ ໂອ້ຍ ໄປກໍໄປເຮັດ
ຕື່ນມາແຕ່ງຕົນແຕ່ງໂຕໄປຫາກິນເຝີກິນເພແຕ່ລະມື້ ເຮົາກໍຢູ່ຕົນຜົວແລ້ວທຳງານ ປະຢັດ ຝາກໃຫ້ແຕ່ລູກແຕ່ເມຍ ກໍແຕ່ງເຮົາບໍ່ຮ້າຍ ແຕ່ງໜ້າແຕ່ງຕາ.
ເອົາລະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ພົບກັນໂອກາດໜ້າທຸກຄົນເອີຍ ປຶກສາກັນເລື່ອງຜູ້ຢູ່ພັງນັ້ນແຫຼະ ພົບກັນໂອກາດໜ້າ ສະບາຍດີ.